อจินไตย สิ่งที่คิดไปก็ไร้ทางออก ในพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึงสิ่งที่ไม่ควรคิด ไม่ควรพยายามค้นหาคำตอบ ด้วยตรรกะหรือเหตุผลอันจำกัดของมนุษย์ สิ่งนั้นเรียกว่าอจินไตย ซึ่งมีอยู่สี่ประการคือ ประการแรก พุทธวิสัย คือปัญญาและอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ประการที่สอง ฌานวิสัย คืออานุภาพและผลของสมาธิขั้นสูง ประการที่สาม กรรมวิบาก คือความซับซ้อนของผลแห่งกรรม ประการที่สี่ โลกจินตา คือการคาดคะเนถึงกำเนิดและที่สุดแห่งโลก เพราะสิ่งเหล่านี้เกินขอบเขตความคิดของสามัญชน หากมัวครุ่นคิดจะทำให้ใจฟุ้งซ่าน วกวน และเหน็ดเหนื่อยโดยไม่ก่อประโยชน์ใดๆเลย สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นไม่ใช่การแสวงหาคำตอบในสิ่งที่ยากเกินหยั่งถึง แต่ทรงสอนให้เรามุ่งตรงไปที่ความจริงอันประจักษ์ คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค การรู้จักเหตุแห่งทุกข์และการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ นั่นต่างหากคือทางออกที่แท้จริง ดังนั้น อจินไตยมิได้เป็นการปิดกั้นความรู้ แต่เป็นการเตือนให้เรารู้จักประมาณว่าสิ่งใดควรคิด สิ่งใดควรปล่อย เพราะปัญญาที่แท้มิใช่การครอบครองคำตอบทุกเรื่อง แต่คือการรู้จักวาง และดำเนินไปบนเส้นทางที่พ้นทุกข์ได้จริง อจินไตยจึงเปรียบเสมือนเส้นขอบฟ้า ยิ่งวิ่งตามก็ยิ่งห่างไกล แต่ถ้าเราหยุดวิ่งตาม แล้วหันกลับมามองก้าวย่างของตนเองในปัจจุบัน เราก็จะพบว่าเส้นทางแห่งความสงบอยู่ที่นี่และตอนนี้เอง